สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับฮานอย vip ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ VIP นะจะออกทุกวันทุกวันเลยนะครับเวลา 19.00 น.นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะดวงดีดวงดีนะครับโชคดีโชคดีเด้ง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 นะครับ ช่อง vip tammada จะมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันละ4คลิปนะครับสำหรับฮานอยนะฮานอยก็มีฮานอย จดไปนะครับ จดไปเรื่อยๆก็มีฮานอย เฉพาะกิจนะครับออก4 โมงเย็นนะ ฮานอย พิเศษออก5 โมงเย็นนะครับ ฮานอยปกติออก6 โมงเย็นนะครับฮานอย VIP คืออันนี้นะครับออก1 ทุ่มนะครับประมาณนี้จะมาลงให้ทุกๆวันวันละ4คลิปเลยนะครับ ประมาณนี้ฮานอยเฉพาะกิจออกเวลา4 โมงเย็นถึง4 โมงครึ่ง 16.00 ถึง 16.30 น.เหล่านี้นะครับ ก็จดไปนะครับจดไปนะฮานอย VIP ก็มี901นะครับ9229 9339 9449 9559 9669นะครับ ส่วน0 2002 3003 4004 5005 6006นะครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งนะครับ9กับ0นะรูดหรือวิ่งก็ได้นะครับใครที่ยังไม่รู้จักรูดกับวิ่งก็ให้ศึกษาดูก่อนนะครับดูแนวทางไปก่อนเข้ามาใหม่นะครับดูแนวทางนะดูหลายๆที่นะครับประมาณนี้แล้วมาเทียบกันดูนะครับเอาเด่นชนกันก็ได้ประมาณนี้ชนจับคู่กันนั่นแหละชนกันตัวไหนตรงกันก็จับคู่ เน้นๆเลยประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆๆแนวทางก็ตามนี้นะ ขอให้ทุกท่านจะทยอยลงให้นะครับทุกวันทุกวันเลย กดติดตามไว้เลยกันพลาดนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีเฮงๆๆนะครับ สวัสดีครับ